อ่าหวัดดีนะครับผม อ่านี่ก็ลงจริงเริ่มโลมนี่ เอ๊ะ ลง <laughs> เอ๋ไม่เอาแล้วเอ๋อะ เอาสักหน่อยไหมเล่า เฮ้ย โอ้ มันเหมือนมันเลียคาร์ดไปเลยมันไม่เหมือนคาร์ดใหม่ด้วยเนี่ย
อ๋อมันมันไม่อุ้มดินนะ
อ่ามันจกเดินอย่างเดียวเลยไง อันนี้พอพี่ฟรีปุ๊บอยู่ <laughs> มันม้วน ใช่ แต่มันเสียเนี่ยมันชอบยกนี่แหละแต่ล้อใหญ่ก็คือการต้องยกอะเนาะมันรู้โหลมากๆอะ โอ้โห ลอยแล้วต้องดึงอย่างเดียวแล้ว แหมไม่มีใครพกโซ่เลยอ่ะ โอ้โห ไอ้ตรงนี้ลมโดมสุดแล้วมั้งเนี่ยพี่ ดูดูเหมือนไม่โหลมเนาะมองดูดูงู หอมดูด อ่ะ เอ๊ะลองดูหน่อยเนี่ย มาเดี๋ยวมาดูกัน ไอ้ตรงนี้น่าจะโลมสุดนะครับ ถึงหนู ถึงหนู ลงลงลมลมเลยเจ้
ใช่ใช่โอ้ โอ้
งั้นลง
ไม่เอา
ลงเลยเดี๋ยวฉันขับเอง
ที่บ่อเก่ามันลงแล้วมันเจออะไร
มันก็เรื่องของบ่อนี่ลองดูก่อน
มันไม่มีล่างล่าง
เออน่ะ โซ่ไปเอาแล้วเดี๋ยวดึงได้
เดี๋ยวก็แมคโครลำบาก
เอ้ยลองหน่อยที่เล่า จะได้รู้ว่ามันลุยได้เปล่าจะได้รู้ว่ามันลงได้ไหม
แล้วเนี่ยลงเนี่ยขอบบ่อเลยเนี่ย เนี่ยเกตบ่อเนี่ย
เออ แม่ควันควัน เอาแล้วเอ๋ ไอเอ๋ เฮ้ย เดี๋ยวดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เนี่ย ขับหน้าพังชิบหายรถอ่ะ โอ้โห
มันหลายปีแล้วแต่มันมันน่าจะยังหลวมอ่ะ
รถแท็กยังลงได้เลย
หลายปีแล้ว
แม่ อ้าวอ้าวแข่งกันยก <laughs> เอาแข่งกันยก เออ เออเห็นแล้วจะขาดใจแทนรถ ถึงหนู ขอลองบ้างแน่ ลองขับบ้าง ฮะ อยากจะรู้ว่ามันตรงไหนมันหล่มบ้างไง
สงสัยขนาดเลย
เออตรงไหน เออ
รถแกไม่กลับบ้านเลย
โอ้โห
โอ้
ไอ้พังมันขันไว้ ไอ้ไอ้พังมันขันไว้ แหมอะไรของมันวะอีก หน้ามันเบาจังวะลูกขนุน
ใจเย็น
ฮะ มาดิลงจะลองนี่
ๆไปของแกอยู่เนี่ย
เดี๋ยวจะล่อริมอย่างเดียวพอ
เอาเอาลิ้นแกกเลยอะ
เออ
เน่าเลย
เออ อ่านี่ท่านผู้ชมจอดดูนะครับดิ <laughs> เอา แล้วบอกรถใช้ไม่ทน <coughs> ฮะบอกรถใช้ไม่ค่อยทนเลยไม่รู้เป็นไรเหมือนกันน่ะ ไอ้เอ๋บอกรถใช้ไม่ค่อยทนเลย <laughs> ที่ผายเร่งหน่อยทีละว่ารถเราจังนู้ เร่งๆมันหน่อยเจ้
เฮ้ยลุยดีว่ะไปดีดิแหละ
ฮะ เออ อ่ะนะครับก็ที่ลมๆนี่ก็ลงได้หมดแล้วนะครับอ่าก็ยังไม่มีใครเกมนะครับ <laughs> รอบนี้นะครับ เอาเอา <laughs> ล้อหลุดก่อนนะดูแล้วอ่ะ <laughs> เออเออ โอ้โนโนโนถ่ายคลิปอาจารย์เนี่ยโนน <laughs> เอ๋พลาดแล้วเอ๋ อ่า นั่นนั่นนั่นเดี๋ยวไปถ่ายกูอีก <coughs> เอ๊ะ รอริมแน่ <laughs> เอ๊ะรอริมนี่ มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอเอ ไอเอ เฮ้ยไอเอ ไอเอ
โอ้ ลงไปต่อ ไอ้จะลงได้เลย
ลุยไปเลย
ไปเงี้ยพอดันมาแล้วมันตกตรงนี้ พี่เลนอ่ะ
ลุยไปเลย ลุยไปเลย ม้วนลงไป
เดี๋ยวฝากทั้งคันเลย
ไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวไม่โค้ชจกขึ้นได้
บ้ามันอยู่ เอาไปแล้ว โอ้ยเอ๋ เดี๋ยวดึงมางี้เลยเดี๋ยวดึงมางี้
ขับรถอ่อนใช่ไหม
ว่าแล้วเนี่ยเขาดันมาจบตรงเนี้ย
ไหนอะมันโหลมป่ะน่ะ เฮ้ยยังไม่เท่าไหร่ยังไปได้ เอ๊ะม้วนเลย ฮะ แถวเข่า ม้วนเลย เฮ้ยดูดูดูใบดูใบ มันฟรียังอ่ะ หรือไม่ฟรีแล้ว
นี่ก็พังเลย
ไหนลองนี่
มันไปแล้วมันไม่ไปแล้ว
แล้วก็ลงมานี่แล้วที่เนี่ย เฮ้ยลันน่ะ <laughs> มันวันนี้
หน้าไปนู้นแล้วดึงไม่ได้เลยนะ บ่อทั้งนั้นเลยเนี่ย
ไหนเล่า
อ่าอย่างเงี้ยดึงไม่ได้นี่บอกตรงเนี้ย
งั้นลง ลงก่อน <laughs> เออ อะไรวะ ลองเลย มันไปไหมล่ะ มันไปได้พนานไปป่ะ ทำไมอ่ะมันจม โอ้พอเอ แขวนไปแล้วน่ะ โอ้โหขับรถโคตรอ่อนเลยอ่ะ <laughs> อยากเห็นกันนู่นลงว่ะ เฮ้ย
เฮ้ยเหลือสักคันนึง
อะไรวะ <coughs> ฮะ
บอกตรงเนี้ยดึงได้เดี๋ยวหมุนเลย
หมุนอะไร เอาแล้วเอเกมเป็นคนที่สอง อะไรอ่ะ
ดึงได้เลยเนี่ย หมุนเลย ได้แล้วดูนี่ลึกป่ะ
ไป แค่นี้ เฮ้ยมีลึกอ่ะ ก็แค่เนี้ย เฮ้ยแค่ว่าเขา ก็เนี่ย ม้วนมาเลย แค่นี้
ไม่เห็นไม่เห็นนะมันกันไม่เร็วไป
ถอยหลังเลย อ้าวอ้าวม้วนแล้วม้วนแล้ว มันเหมือนจะไปเลย ไปแล้วเนี่ยเฮ้ย นี่มันแข็งนะเนี่ย ไปแล้วมา ยังยัง ยังไม่สุดยังไม่สุดไอ้น้องอัด <laughs> อะไรอัดแหวนดูดูปากดูปาก เฮ้ยไม่เลิกไม่เลิก นี่ หันมาเลย <laughs> เฮ้ย มันม้วนดึงขึ้นนี่ได้เนี่ย
เข้าไปดินเลย
เฮ้ยลองดูก่อนลองดูก่อนดูดิว่าจะไปได้แค่ไหน เอาไป ไป <laughs> มันก็จะเดินด้วยเหรอ ไปเลย เอา แม่ แน่นอนเลย หมดยังเฮ้ย หมดยังเอ๋ หมดคันยังรถเนี่ยชิบหายเลยแต่เครื่องเลยยังไม่เปลี่ยนเลย มันแจ๋ว ขึ้นแล้วนะ มันโลมันโลช้าสุดยังเนี่ย มันโลช้าสุดยัง มันโลช้าสุดยัง มันก็ไปเลยเนี่ย คือแล้วเอ้า <laughs> อันนี้คือข้อดีคือหนึ่งมันไม่ห่อนะ เนี่ยมันขึ้นมาแล้วในล้อเนี่ย แถวไปแล้วไปแล้วคือแล้ว อ่าดู โอ้โหเอ๋แม่ง
เฮ้ยไม่ไหวแล้วจมจัด
ฮะ ยอมแล้วไง ถอยหลัง <laughs> ถอยหลังโชว์ดิ <laughs> ถ้าเงี้ยดึงง่ายแล้วเนี่ย ถอยหลังเนี่ย อันนี้วงสามหก อ้าวเฮ้ยเอ๋ รอไปไหนวะ <laughs> เอ๋ รออ่ะ
แต่แกบอกแข็งอ่ะ
ฮะ
แกบอกแข็งอ่ะ
แข็งเนี่ยเหยียบลงไงขึ้นแข็งเนี่ย
เฮ้ย
เออ
มาได้ก่อนไหม
มาลองดิ รถนี้อ้าวเฮ้ย มา เฮ้ยรถอินเดียยังไปได้เลยเหรอ ดูดู เอาแล้วพอ
อ๋อ
อันนี้หายของแท้เลย
นี่ก็หายข้องใจแล้ว
เออ โล
ข้องใจกันติดได้ยังไงนิดๆหน่อยๆนะ
โลไหมเนี่ย
ไม่เท่าไร
เออ
โอ้เท้าหายทำไม่ไหว
โอ้โหขับรถอ่อนไว้เอ๋ มาลง ไอ้ที่บอกเก่าเอ๋ ทำไมแท็กมันลงได้วะ ไอ้น้อง
ยังว่าอยู่
<laughs> ดูเขาลงได้หมดเลยเรียบปิ๊บเลยไหมเนี่ย โอ้โห เอาต่างคนต่างรอดึงนะครับนู่น ดูอีกคันหนึ่งนะครับ <laughs> คนคนที่รถไม่ติดเนี่ยคนที่เหลี่ยมจัดมาก <laughs> เราคนอื่นก็ลงหมดเลยกูเองไม่ยอมลง เขาเรียกคนเหลี่ยมรถรถจะไม่ติด เหลี่ยมเยอะ
เหลี่ยมเราต้องดีดิ
เออ
เหลี่ยมเราไม่เราแค่อ่านเกมเราก็ติดนะดิ
ขอหน่อยอ่ะ
มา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 
อ่ะ เออลงเลย
ตอนนี้ยังมีเหลือความหวังของหมู่บ้านนะคันเนี้ยมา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 
ถ้าใส่ล้อเอ่ออะไรเขาเรียกทานตะวันถอยหลังขึ้นได้แล้วเนี่ย
เออใช่
เออ
แกไม่ไม่เอาสองพันมาด้วยไม่เอาสองพันอ่ะ
เพราะไม่ได้กินนี่รักหลุมแค่นี้
ว่าแล้วต้องเล่นของล่วง
อยากเห็นล้อโตลงมั่งเลย คิดว่าติดไหม
มันจะไปเหลืออะไรกันข้างล่างมันไม่มีอะไรอ่ะ
มีดินข้างล่างอ่ะ
โอ้โหมีถั่วมีถูนะประคุณ
อืมแกลันเนี่ยแกลงนี่
แม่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  มีอะไรนะข้างล่างเขาดันเนี่ยเขาถมไล่เข้ามาไล่เข้ามาแล้วเลนมันก็ปูดขึ้นตรงเนี้ย มันเป็นที่จบจบงานแล้ว ผมจอยบอกแท็กยังลงได้
เออแท็กมันไปได้นะนี่
เอ้าก็มันหลายปีแล้วมันแห้งอยู่แล้วรถเราล้อมันเล็กกว่าแท็กไงแท็กมันกว้างกว่า
งั้นเราก็รอแท็กลง
โอ้ยถ้าล้อแท็กล้อแท็กลงซ้ำอีกทีก็ติดนะนะ
ฮะ
เอาปะล่ะน่ะ
เออแหม จริงเปล่า
จริง
<laughs>
ล้อห้าสิบยาก ลองเลยเนี่ยถ้ามาอีกก็ติดเนี่ยวิ่งไปเนี่ยแท็กอะวิ่งเที่ยวติดเลยเนี่ย
แล้ว เนี่ยล้อกว้างห้าสิบลองลงดูดิ
แหมยังไม่ขึ้นเลย
เออ
แหมมีหน้ามาพูดไอ้เราก็จะกวักมือแล้วมันไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้า
เออ
ว่าแล้ว
ได้คอนเทนต์เลย
แสดงว่าแกกวักเข้าไปไง
ไม่ได้กวาก
โอ้โหแกแกล้งน้องมันเนี่ย
จะตอนแรกก็ว่าจะไม่ได้ถ่ายคลิปด้วย
เป็นหมอกไดไอซ์ว่ะ
เออ เหม็นอะไรอยู่เนี่ย
ไดไอซ์
โอ้ยสมศักดิ์ศรีว่ะพี่หนู
ฮะ
สมศักดิ์ศรีหน่อย
โอ้โห
ไอ้นะเอาใหม่ดิ
ทางล่างแข็งๆไม่ติดแล้ว
ถ้าล้อไม่มิดล้อนี่คือเอาไม่อยู่แน่
ไม่อยู่หรอ
เออ แต่เผาอะอยู่
ไม่ เออพระตอนนี้เฟืองแตก
<laughs>
เดี๋ยวให้วัวบาบูบาบุ
แต่ข้องใจว่ะ ไอ้หนู
คงใจอะไรอีก
สักหน่อย ลงลงลงครับ
ไม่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 
<laughs> แกนี่คบไม่ได้ดิหวงเนี่ย อ่ะ
บอกเอาไว้วนมาเงี้ยแล้วก็คาดเกาะกันขึ้นเลย
เออคาดเกาะขึ้นเลยไง
เออ ถอยหลังดันได้ไหมน่ะ
อืม
บ้าวนมาเนี่ยรอบเนี่ย
แม่แต่สี่ห้าอยู่นี่จะไม่เสียชื่อเลยเนี่ย แต่จะได้พังไปแล้ว มันเป็นอะไรพังง่ายอย่างวะ โอ้โห
เว้ยทำไมบังคับอีกคันนี้เอาอีกเขาอูอีกเป็นพวกกันเลย
เอาโอเคนะครับสรุปแล้วเดี๋ยวต้องดึงขึ้นนะครับเอา
สรุปแล้วติด
<laughs> ไม่เหลือนะมันกระโหลกไม่ลึกขึ้นเหรอ
ไม่ลึกเลยมิดล้อแกลองยืนนี่นะแกมายืนสิ
เฮ้ยไม่เท่าไหร่แล้ว
ไม่เท่าไหร่แล้วอันนี้อันนี้อืมครึ่งแล้ว
ไหนอ่ะดูดูดู
เออประมาณนี้นะ
เออแม่ราวนมเลย
เนี่ยแค่นมแค่นม
เพราะว่าเดี๋ยวแกรอไอ้ตอนดึงขึ้นเสร็จแล้วแกก็ลงไปตรงที่มันติดเนี่ย
เออนั่นแหละ
ถ้าช่างหนูลงไม่ติดโอ้โหยกนิ้วให้เลย
ฉันยอมฉันรู้ฉันเหลี่ยมเยอะ
เออ <laughs> แหม แสดงว่าทำล้อเยอะล้อโตมาไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย
เหลี่ยม ทำล้อโตมาไม่อะไรเหลี่ยม
ใครใครเรียกวะนะ โซ่มาแล้ว
โซ่มาแล้วไง
เอาโอเคเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
รถโซ่โซ่ไง